Let's go
Let's go Pikachu
โอโดเมนคีพอได้
อือฮึ <coughs> อันไหนทิ้งได้ทิ้ง <laughs>
เราจะทิ้งอันอันที่สองจากข้างล่าง ดู handling อันนี้ยังไงจะถือสองมืออยู่แล้ว Attack Power อันนี้มีประโยชน์ อันนี้แหละได้ทิ้ง ถึงจะประหยัดมานาแต่เรารีมานาได้รัวๆทิ้งไว้ก่อน
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
จริงๆโยนทิ้งไปแล้ว
Why Why
<laughs> ไม่ได้ใช้หรอก
Why
นี่กระโดดตีเอาก็ได้
<laughs>
อุ้ย เจ็บนะ
เฮือ
ถึงก็เสียยาไปแล้วหนึ่งขวด
เสียใบชุบสิ <laughs>
เฮ้ย
หลบยากอยู่นะ
แหลมก็ไม่ต่างกันมาก
ลมเบาจัง
แต่ก็ไม่แปลกตัวมันไม่ติดเลือดเลือดออกอยู่แล้ว
เป็นแมงกะพรุนนะ <laughs>
นึกถึงชื่อชื่ออนิเมะเรื่องหนึ่งเลยแมงกะพรุนว่ายน้ำตอนกลางคืนไม่ได้หรอกนะ
อืม
อ๋อ ถือสองมือด้วยจะได้แรง
แต่จริงหรือ
Excalibur
แต่จริงหรือเปล่าไม่รู้เพราะมันเป็นทักษะ
ๆมันอยู่ไหนอ่ะมันอยู่ไหน
น่าจะนับหมดนะ นับหมดอยู่
เลือดขึ้นหนึ่ง สอง สาม
เออ
พันเก้าแรงขึ้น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  ปกติพันสาม
ว้าว <laughs> นี่
อันนี้สามร้อยสองใช่แรงขึ้นแรงขึ้น
เอื้อ
ปกติมันสามร้อยต้นต้น
ถ้าทีเดียวเริ่มมันเริ่มลดขนาดนี้โอ้โหลงโซโล่สบายแล้ว
เริ่มต้นที่แมงกะพรุนก่อนเลย
ใช่มันดูมันดูง่ายไปแล้ว แล้วเลือกเป็นด่านน็อกด้วยเอาป่าอย่างอื่นอย่างอื่นไม่ได้เอาน็อกดีกว่า
เออเยอะจุง ป่าทิ้ง ป่าทิ้ง damage เม็ดละเจ็ดร้อยกว่าแรงอยู่ มาแล้วสึนามิ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดหนึ่งดอก
ป่าเสื่อมก็น่าก็น่าจะได้นะเพราะว่ามันได้มันได้เลือดด้วยกับกับได้หลีไอ้นี่แต่มันจะทับ
โอ้ ย
ได้
กับของแต่มันจะทับกับของที่ผมใช้นี่แหละประเด็น
สรุปทับเหรอ
มันมันเหมือนจะทับนะผมไม่เห็นแต่ผมเห็นเพิ่มเท่าเดิมนะ จากจากสายตาเนี่ยมันเพิ่มเท่าเดิม
ใช้สายตาก็พอ <laughs>
อุ้ย
วัดกับน้องเล็กเหรอ หืม <laughs>
วิ่ง อุ้ย นี่ยิงสวนได้
เปิดได้
แต่ล็อกเป้าไม่ค่อยจะโดนลูกแก้วเลยล็อกเป้าจะโดนมันเอง ต้องชาร์จ
อืมไม่ต้องยิงลูกลูกแก้วก็ได้นะ
ปัดได้นะ
ปัดได้
ปัดได้ปัดได้
เรา ตามที่เห็น damage นะ ยิงตัวมันเลยก็ได้นะถ้ายิงถ้าหากโดนทีเดียวแล้วมันจะขนาดนั้นนะ
อุ้ยหลบได้เกือบไม่ทัน
น้องกิ้งนี่เอง อ่า damage เพิ่มขึ้นแล้ว
โดนเต็มเต็มประมาณฝ่าย
อืม damage เพิ่มขึ้นแล้วตามระยะเวลา
ลองอันนี้ด้วยดิ เดี๋ยวนะ ถือสองมือด้วยอืม หลับแล้วหลับแล้วหลับแล้ว จงตื่น
พันไม่น่าโดนเต็มเต็มนะมันเลยโดนแค่นั้น
เออว่าจะมาทำไมได้แค่พันเดียวยังว่าโอ้ดีสองพันหนึ่งนี่ไงนี่สองพันหนึ่ง
อ่าโอเคเริ่มแรงขึ้น
damage เพิ่ม
โดนแบบเต็มหัวมันนะ
ไม่รู้แล้วฟาดเอางี้แล้ว
ไอ้
<laughs> รับสึนามิ เออ ยังโดนหางสึนามิอยู่ ดูหน้าแตก เออ ซิลิโคนบนหน้าลอก
อย่าว่าน้องสิ <chuckles>
เงียบ